บิ๊กอสังหารผ่าตลาดคอนโด 67 เข้าสู่โหมดเฝ้าระวังสารพัดปัจจัยลบผสมโรงสงครามอิสราเอล เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม สมาคมอาคารชุดไทยจัดเสวนาหัวข้อผ่ากลยุทธ์ธุรกิจคอนโดมิเนียมปี 2024 นายพีรพงษ์จรุนเอกประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทออริจิน พร็อพเพอร์ตี้จำกัดมหาชน และนายกสมาคมอาคารชุดไทยกล่าวว่าภาพรวมปี 2566 ไม่ค่อยดีเราเสียโอกาสไป 1 ปีจากเดิมต้นปีมองว่าน่าจะเป็นปีที่ดีตาม GDP ของประเทศ เพราะฟื้นตัวจากโควิดแล้วแต่ภาวะเศรษฐกิจโลกผันผวนส่งผลต่อประเทศไทยยังมีจิ๊กซอว์ล่าสุดสงครามอิสราเอลเป็นปัจจัยใหม่ที่ไม่คาดคิดทำให้ต้องงอจับตามองว่าแผนธุรกิจปี 2567 หลายบริษัทอสังหาริมทรัพย์คงจะมีการปรับกันอย่างไรบ้างขณะที่ตลาดหุ้นไทยน่าจะดีแต่ปัจจุบันหุ้นตกเพราะเศรษฐกิจเรื่องกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายออกได้ส่งผลกระทบเนื่องจากอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรของสหรัฐได้ดึงเงินจากทั่วโลกกลับไป วันนี้อสังหารคงต้องรอดูรัฐบาลใหม่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทางคณะรัฐมนตรีมีความตั้งใจกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการลงทุนทุกประเภทซึ่งอสังหาเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการเติบโตของ GDP 5% ในปี 2567 และคงต้องดูกำลังซื้อในประเทศนโยบายเกี่ยวกับอสังหาการส่งเสริมตลาดต่างชาติเพราะปีนี้เราอาจจะอกหักทัพใหญ่จากจีนยังไม่มานายพีรพงศ์กล่าวว่าโดยเศรษฐกิจจีนก็มีปัญหาชะลอจากที่เคยเติบโตหลายเท่าตัว จากที่ตนได้เดินทางไปจีนมาเห็นภาคการก่อสร้างโครงการอสังหาในจีนเริ่มชะลอตัวมีติดป้ายลดราคาคาดว่าน่าจะชะลอไป 3-4 ปีภาพที่เห็นคือคอนโดที่จีนคล้ายๆเกิดต้มยำกุ้งถามว่าจีนจะมาหรือไม่ยังเชื่อมั่นในปี 2567 คนจีนมีรายได้สูงจะกระจายความมั่งคั่งออกสู่ต่างประเทศด้วยการซื้ออสังหาเหมือนซื้อที่สิงคโปร์ อยู่ที่ว่าเราจะไปเอาดีมันดีหรือไม่แต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่มีผู้ซื้อสัญชาติอื่นมาทดแทนเช่นรัสเซียอังกฤษอเมริกาจากเดิมเป็นชาวจีนกว่า 50% หวังว่ารัฐจะมีการมาตรการกระตุ้นดีมานต่างชาติเพราะต่างชาติเข้ามาจะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศเช่นคนต่างชาติ1ครอบครัวมาอยู่อาศัย10ปีทำให้มีรายได้ 2-3 ล้านบาทต่อปีและ10ปีก็ประมาณ 20-30 ปีนายพีรพงศ์กล่าว นางอาภาอัฐบูรณ์วงศ์ ประธานกรรมการวังบริหารบริษัทริชี่เพลส 2002 จำกัดมหาชนกล่าวว่าตลาดมีปัจจัยลบมาจากหลายเรื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งรายได้ประเทศไทยมาจากส่งออกเป็นหลักพอการบริโภคโลกย่อตัวลงมาเมื่อเขาเป็นหวัดเราก็เป็นไข้ไปด้วยขณะที่คนไทยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มรายได้ระดับกลางล่างเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีกำลังซื้ออ่อนตัวคนที่อยากซื้อบ้านก็ซื้อไม่ได้เพราะกู้แบงค์ไม่ผ่านยังมีภาระหนี้เดิมเกิดจากก่อนโควิดเกิดหนี้ครัวเรือนสูงทำให้ยอดกู้ไม่ผ่านของบริษัทสูงถึง 50% GDP ปีหน้าน่าจะโต 3-4% คงดีกว่าปีนี้ที่จะโต 2% กว่าๆขณะที่รัฐต้องการ GDP โต 5% เพราะถ้าเศรษฐกิจโตได้ระดับนี้จะเพียงพอที่จะส่งเสริมให้คนมีกำลังซื้อบ้านได้เศรษฐกิจจะโตก้าวไปข้างหน้าได้แต่ถ้าโต 2-3% ก็แค่เอาตัวรอดดังนั้นกลยุทธ์ธุรกิจคอนโดปีหน้าต้อง มีจุดเด่นหรือแตกต่างที่ชัดเจนควรมีจุดขายเช่นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการประหยัดพลังงานใช้พลังงานหมุนเวียนใช้ความระมัดระวังสุดๆในการขึ้นโครงการใหม่เพราะดอกเบี้ยยังขึ้นต่อจะมีภาวะเงินเฟ้อตามมาต้องใช้ความระมัดระวัง 200% นางอาภากล่าว นางอาภากล่าวว่ามีข้อเสนอต่อรัฐเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจคือให้คนมีบ้านหลังแรกโดยรัฐสนับสนุนอุดหนุนดอกเบี้ยเพื่อการซื้อบ้านหลังแรกลดค่าโอนและจำนองที่จะหมดปลายปีนี้จะต้องทำต่อเพราะกระตุ้นการตัดสินใจซื้อลดภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% ของผู้ขายลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอาคารชุดยกเลิก LTV 2 สัญญาแรกผ่อนคลายหลักเกณฑ์เครดิตบูโรเป็นการชั่วคราวและสามารถให้ผู้ประกันตนถอนเงินบางส่วนจากการเกษียณอายุหรือการคลอดบุตรในกรณีที่เป็นหญิงโสดให้นำไปชำระหนี้สถาบันการเงินเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยได้ นายกีรติ สัตสุขประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท CP Land จำกัดมหาชนหรือแพลนกล่าวว่าทั่วโลกมีปัญหาหมดเศรษฐกิจไม่คึกคักเศรษฐกิจถดถอยขณะที่จีนก็ไม่มาประเทศไทยก็วาวุ่นโดยปัจจัยลบยังมีต่อเนื่องทั้งเรื่องปฏิเสธสินเชื่อเกิดขึ้นจนกลายเป็นเรื่องปกติกลุ่มคนชั้นกลางไม่มีกำลังซื้อหากต้องการให้ประเทศไทยเคลื่อนไปข้างหน้าได้ธุรกิจ SME และชนชั้นกลางต้องแข็งแรง นายกีรติกล่าวว่ายังมีสถานการณ์การเมืองไม่ปกติการตัดสินของศาลในการคุ้มครองผู้ประกอบการกับผู้บริโภคภาระต้นที่สูงขึ้นไปภาษีที่ดินไร้ประสิทธิภาพดอกเบี้ยและ LTV กับเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อผลตอบแทนการไหลของเงินในตลาดทุนพฤติกรรมนิสัยแนวคิดของผู้บริโภครุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปในความต้องการซื้ออสังหา ปี 2567 เราเหนื่อยแน่เศรษฐกิจจะไม่เติบโตอย่างรวดเร็วเราต้องการภาคเศรษฐกิจที่เข้ามาช่วยซึ่งผู้ประกอบการอสังหามีส่วนสำคัญช่วยให้คนมีบ้านช่วยให้คนที่ต้องเช่าที่อยู่อาศัยเปลี่ยนยนต์มาสู่การมีสินทรัพย์เป็นของตนเองและคงต้องถึงเวลาเพิ่มโควต้าต่างชาติอยากฝากให้รัฐบาลพิจารณาด้านผู้ประกอบการจะเอาตัวรอดได้ต้องทำคอนโดที่ดีสุดราคาดีที่สุดคนชนะในเกมคือคนมีอำนาจต่อรองต้องสร้างอำนาจต่อรองกับลูกค้าด้วยการสร้าง branding project ต้องใหญ่กำลังซื้อต้องมีนายกีรติกล่าว